หัวหอม กระเทียมพริก
หอมกระเทียม พริก ข่าซอย ตะไคร้ซอย ใบมะกรูดแห้ง อันนี้รากผักชี หอมลงเลยค่ะ กระเทียมลงเลยค่ะ ตะไคร้ ข่าซอย ใบมะกรูด รากผักชี พริก เกลือค่ะ เกลือเม็ด ตำค่ะ
นี่ครับ ปลานิล แมงลัก นี่เครื่องที่เราตำเสร็จแล้วนะครับ
เอาลงเลยไหม ทันไหม
โอเคครับ
สวัสดีจ้า มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดหมกหม้อปลานิลนะคะ นี่ปลานิลของเรา นี่เครื่องที่เฮาตำไว้นะคะ คราวนี้เราก็มาปรุงกันเลย อันดับแรกก็ผงนัว ช้อนหนึ่งไปเลยค่ะ จะได้นัวนัว นี่ก็ผงปรุงรส ประมาณช้อนหนึ่งเหมือนกันค่ะ แล้วก็น้ำปลาร้าของเรา 1 2 ช้อนไปเลยค่ะ 2 ทัพพี ไปเลย น้ำปลานิดหน่อย ใส่บางก่อนนะคะ เอาค่อยมาซิมไหม ขาดไม่ได้คือ น้ำครก <laughs> น้ำล้างครกค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากัน นี่ค่ะ เครื่องเราตำไม่ละเอียดมากนะคะ ชิมค่ะ ขอปลาร้าอีกหน่อยนะคะ นี่ จะได้นัวนัว เสร็จแล้ว โอเคค่ะ หลังจากเราปรุงเสร็จแล้วเราก็ ปลานิลเลยค่ะ ปลานิลที่เราหั่นไว้แล้วค่ะ แล้วก็ล้างเสร็จเรียบร้อย ลงไปเลย นี่ปลา2ตัวนะคะ เสร็จแล้วก็ แมงลักค่ะ อู้น้ำ ลงเลย แล้วก็คนเลยค่ะ จะได้หอมๆ ใบแมงลักนะคะ หอมมากตอนนี้ เสร็จแล้วค่ะ หมกหม้อปลาของเราเสร็จแล้ว ก็จะพักไว้นะคะ แป๊บหนึ่ง <laughs> หมักปลาแป๊บหนึ่งค่ะ จะได้เข้าเนื้อ รอตั้งไฟค่ะ โอเคค่ะ เราตั้งหม้อแล้ว เปิดไฟเลยค่ะ เราใช้ไฟไม่แรงนะคะ เดี๋ยวไหม้ก่อน ใช้ไฟอ่อนหน่อยนึงนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูตอนสุกแล้วนะคะ โอเคค่ะ หมกหม้อของเรา ว้าว นี่ค่ะ น่ากินมาก หอมมากค่ะ โอเคค่ะ